สวัสดีจ้ามื้อนี้มามามาขับรถมามาเห็นเพิ่นตึกป่าจะน้ำท่วม โอ้ ได้บ่จ้า
ไล่ไล่โทรมาหาตู่ยังหูหวะ
ปลาอีหยังจ้า
ปลาเค็งน้อย
มีแต่ปลาเค็งบ่หั่น
เค็งปลาขาวน้อย เออ โทรมาหาเจ้า เออ โทรมาหาเฮ็ดหยังถามหาเจ้าล่ะ
<laughs> ได้ได้หลายบ่จ้า
บ่บ่บ่มีหยังมันห่างมัน
ติ
ได้บาทละโตสองโต คุณ
มาเด้อพี่น้องบ้านใดก็ได้มาตึกป่าน้ำเพิ่น น้ำท่วม ปลาอยู่คาเห็ดอยู่คาก็คือสิบอกดอกพี่น้องป้องไปเอ้ย
ความออกมาจากนาวตัวน้ำท่วมล่ะ
เตี้ย บ้าคือลงไปบ่มีปิงหวะ ห่วย อยู่ให้เบิ่งแหน่จ้ะ
ปลาเค็งน้อย
มันบ่มีดอก
<laughs> มันบ่ได้ติ
มันบ่ได้เนี่ย
อันโอ้ย
ปลาน้ำแกงคือปลาเค็งน้อยปลาขาวน้อย
ขาวน้อยตัวไปหมกแม่ โลจักบาทขายโลจักบาท
ขายเป็นโจกแม่
ขายเป็ดแก้ว
ใส่แก้วซ้ำไหน
แก้วละยี่สิบ
มันสิเน่าบ่ฮะ
แม่จะไปใส่
บ้านพ้นสูงนี่แหละแต่ว่าบ่ทันได้เมียตอนนี้นะ
โอ้ยบ่เน่านี่นี่นี่ใส่นี่ละยี่สิบบาทจ้า
บ่บ่ทันได้เมียตอนนี้แหม
ฮะ
บ่ทันได้เมียตอนนี้
ซื้อน้ำแข็งใส่จักห้าบาทก็โอเคแล้ว นี่
ใส่
เต็มนี่ได้หลายได้แม่นี่
ใส่เบิ่งโอ้ยมีหอดหอยหอดหอย
แม่มาแต่ใส่จ้ะ
อยู่แถวแถวนี้ล่ะมาหาซื้อหัวจุกใส่โอ้นี่ว่ายี่สิบบาท
นี่นี่ จ้า
ปลาทอดยี่สิบบาทก็หลายแท้
หลายอยู่ได้นี่แม่ตัวสิตึกได้แต่ละตัวเนาะ
นี่บ่
บ่หุ่นป่าหุ่นอยู่ในน้ำ
บ่ผมอยู่ในน้ำ
อันนี้มีหยังนี่
บ่มีหยัง
บ่มีหยัง
ใส่ดูไปมันอยู่ขึ้นเบิ่งดูอยู่ขึ้นเบิ่งนี่อยู่ขึ้นเบิ่งนี่
ฮะ ย่านป่าคนตายแม่แม่
โอ้ยบ่ตายบ่เตยดอก
เอาสิสู้เอามา
มีปลาหยังเนี่ย
มีแต่ปลาเค็งน้อยกับปลาขาวน้อยหั่นล่ะปลาซิว
ไปยาย โอ้ยโซ่ในเด้อยายเอ้ย
เอาไปหมกเด้เนาะ
ยายโย่บ่ตั้งมักอันโซ่ดอก
อ่ะๆเอาไปให้
ลูกสาวเพิ่นมักโซ่
เอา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 สี่สิบบาทดูไปฝากยายดู
ฮะ นั่นนี่แม่
เอาแม่ลำไผ่จกแม่ลำไผ่
โอ้ยพุ่นน่ะ
เออ
มึงดู
เอาลำไผ่เอาโจกเอาทง
ฮะ
โอ้
เห็นบ่เห็นบ่
เห็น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 จ้าพุ่นน่ะ
อืม
อ่ะซื้อสี่สิบบาทแล้วไปเอาเงินกันเด้อ
เฮ็ดเด้อลำไผ่
น้ำน้ำโอ้ยบ้านใดเขา บ้านเขาเจ้าจะเป็นฝนฟ้าน้ำดีเด้บ้านเจ้าของมันบ่ตกจักเที่ย มันมีแม่แล้ว
มันมาแล้วมันมาท่วมรถดอก
เออคุณน่ะ อุ้ย น้ำแม่ มันมีเขาบ่เลยนี่พวกน้ำท่วมนี่
ค่ะสวยด้วยข้าว
ตี โอ้ยมึงน่าจะอยู่ต้นเขาเนาะ บ้านใดอยากไปโตะให้อยากให้มีน้ำผัดบ่มีเสีย บ้านตะของอันน้ำบ่มี มึงนั่งนี่ไปซื้ออันหัวจุกน้ำเพิ่น เพิ่นก็เลยบอกว่าอยากได้ปลาไปผู้เฒ่ากินบ่ว่าซั่น ไปซื้อหันเด้อซั่น
เอาจุกอีหยังเหรอ
คือบ่ไปหาเรียนมา <laughs> มาได้หลายแท้
คนน่ะคนน่ะคนน่ะ
ว่าได้หลายอีกแล้ว
คนน่ะป่าคนน่ะ
อืม
คนน่ะงามพร้อม้
อืมโอ
เอา
อาจารย์
จ้าเอาขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้ะ
มันเนี่ย
มามาให้
หมออันบ่เป็นหยังดอกเขาจะเอาถุงยางซ่อนข้างใต้แล้วก็เอาน้ำแข็งใส่ด้วยจ้า
จ้าจ้าจ้าไปกันเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มันหมานจ้า
แต่ว่ารถของเขาก็ออกไปปั่นให้ถ้ามันจำแต่เช้าป่านนี้มันก็ได้เป็นให้แล้วเนาะถ้ามันรถแบบ
เพื่อน ป้าแอนก็สิไปต่อละจ้าบาทนี้มึงนั่งนี่ซื้อปลาแล้วจ้า ไปแล้วจ้าพี่น้องป้องปายจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายมื้อนี้พามาเบิงน้ำท่วมน้ำท่วม พี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยหะนะ น้ำท่วมบ้านท่วมเมืองเขาเจ้า เบิ่งสองฝั่ง นะเอ้ย พี่น้องเบิ่งซอยกันเนี่ยบ่ยังน้ำบ้านเขาเจ้าแม่ นะ หน้าบ้านเจ้าของตกบ่มื้อนี้เมื่อคืนนี่แต่ว่าก็ตกอยู่ดอกว่า อืม พี่น้องเบิ่งดูหั่น ผักบุ้งงามงาม มีเท่าเลยเด้อพี่น้องรู้จักเท่าบ่ เอฟ ซี รู้จักเท่าบ่จ้า แต่ว่าข่อยบ่กล้ากินดอกข่อยย้านปลิง อืม โอ้ย ผักบุ้งก็งามงามจ้ะ พี่น้องเอ้ยบรรยากาศฝนก็สิตกมืดครึ้ม เบิ่งดูเห็นแต่เถียงนาน้ำท่วมคักแน่เลยเถียงนาตบงอบเต็บเงียบอยู่ ฝนตกเมื่อคืนนี่ดิเนี่ย คันแรงก็แรงแรง คันฝนตกก็ฝนตกคักพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเอ้ย ภาคอีสานนี่ ดู โอ้ ไปต่อแล้วบัดนี้จ้า